ครับสวัสดีครับเข้ามาสู่ช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี เดี๋ยววันนี้ก็เช่นเคย วันอาทิตย์ มาทำภารกิจ มาร่วมบุญด้วยการสร้างวิหารทานงานสร้างโบสถ์ วัดป่าพุทธารามเดี๋ยววันนี้ งานเริ่มแล้ว เวลานี้ก็เวลา 6 โมงเย็นตอนนี้เป็นเวลา เปิดงานเริ่มแล้ว นี่คือการสร้างวิหารทาน เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องเอาแผ่นดวงชะตาไปไว้บูชาที่หลุม เสา เดี๋ยวเอาดวงเรา ไปฝากไว้ นี่ใครก็อยากจะมาก็มาได้ตอนนี้เริ่มแล้วงานเริ่มแล้ว ถึงเวลาลุยงานแล้ว มาทำบุญร่วมชาติสร้างศาสนาร่วมกัน ร่วมแรงแข็งขันมาสร้างบุญใหญ่ วันนี้ วันอาทิตย์ ภารกิจ เดิมๆเริ่มแล้ว ตอนนี้กำลังเทปูนฐาน เสา พอแล้วมั้งพอแล้วยังพระอาจารย์ พอแล้วพอแล้วลงโน้นเลยลงโน้นเลย นี่คือดูงาน เริ่มลุยเริ่ม นั้นแล้วลุยได้วันนี้มาลุยได้ ใครจะมาก็มาได้เวลานี้ งานเริ่ม แผ่นใหญ่มาเริ่มวะละ
งวดที่แล้ว55มันออก22แล้วงวดนี้อะไรออกอะไร
<laughs> วันนี้ฮะ
ฮะ งวดนี้อะไร
930ซื้อไปเลยไปทะเบียนรถผม เพราะว่ามันออกบ่อยนะไอ้ตัวนั้นอ่ะออกบ่อยจริงๆที่เนี่ยเพราะงวดเมื่อเช้าก็
นี่ไปใส่อันไหนเนี่ย
หา
ใส่อันไหนได้
ใส่ไหนก็ได้หมดเพราะแถวนี้ฐานพระหมดแถวนี้คือตำแหน่งพระเกศหมด
อันเนี้ยนะ
หลุมนู้นก็ได้ที่ยังไม่เทนะ นี่แหละตั้งจิตอธิษฐาน แถวนี้คือตำแหน่งพระเกศฝากไว้ได้นี่คือฝากดวงตาไว้ดวงเราอยู่ในฐานที่ที่มงคลอ่ะ เราเกิดวันอะไรล่ะ
วันจันทร์
อ๋อวันจันทร์ต่อไปเทวดารักษาเราก็จะอยู่ด้านหน้าโบสถ์
เหรอ
ตรงนี้คือตำแหน่งพระเกศเนี่ยคือตำแหน่งพุทธองค์ต่อไปเทวดาที่ปกปักรักษาของเราก็คือจะอยู่หน้าโบสถ์ก็คือโหนโกนธัญญะ
เหรอต้องไปใส่ตรงนู้นอีกใช่ไหม
ไม่ต้องคือเหมือนกับเทวดาที่จะรักษาคือโบสถ์เนี่ย จุดตรงนี้เป็นศูนย์กลางเขาว่าตำแหน่งดาวพระเกศคือหรือตำแหน่งพุทธองค์
อ๋อ
ทั้ง8ทิศเมื่อจะมีที่ด้านหน้าเทพจันทร์หรือโหรโกณฑัญญะถัดมาก็คือพระมหากัสสปะ ก็คือพระอังคารนี่เขาว่าเอาดวงชะตาบูชาไว้ในสะดือโบสถ์หรือโบสถ์ตำแหน่งพระเคราะห์
อ๋อเนี่ยนะ
อันนี้ได้ แต่ถ้าช่วงปิดทองฝังลูกนิมิตเราก็มาปิดทองอีกทีหนึ่งทำบุญร่วมกันอย่างนี้ดี
อ๋อ
เนี่ยดวงเราอยู่ในฐานที่ที่มงคลอย่างเงี้ย พระสวดมนต์ลงปณิโมกข์ก็เป็นการเสริมดวงให้เราแล้ว
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้ามีลูกเต้าก็พากันมาเขียนไว้ฝากไว้ดี
เดี๋ยวจะพามา
พามา ถ้ามีลูกหลานครอบครัวหรือพ่อแม่ คู่สามีภรรยา ได้ทำบุญร่วมกันไว้ดวงอยู่ตรงนี้มันก็จะไม่พัดพรากจากกันไป
อ๋อ บอกให้น้องๆเขียน
ได้เขียนนะนี่คือเคล็ดลับที่ดีที่สุด
อ๋อไม่รู้กันไง
ได้ หลวงพ่อท่านมีภูมิจิตภูมิธรรมให้คนนำเอาดวงชะตามาไว้ดี คึกคักคึกคักคึกคัก
หาคนมาช่วยงานหลังสักคนสองคนเลย
เดี๋ยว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  นี่ก็พักยก พักยก พักยกทานข้าวกันไป ล้างไม้ล้างมือกองทัพเดินด้วยท้อง
บอกญาติโยมว่าโม่พังไปลูกหนึ่งแล้ว
โม่พังมาลูก <laughs>
โม่ปูนพัง
แล้วก็เสียงมันตั้งนานแล้วนะหลวงพ่อเสียงมันกื้อกื้อ เฟืองมัน
เขาเอาของเก่ามาถวาย
ครับ แต่บางทีปูนมันก่อเยอะๆว่ามันแรงเหวี่ยงมัน
ไม่มันเป็นของเก่า ที่เขามา
ก็เลย
ทำงานแล้วเขาก็เลิกแล้วก็มาถวาย
ไอ้ฐานเสาเราเหลือแต่ข้างฝั่งนู้นใช่ไหมหลวงพ่อ
คืนนี้ฐานพระน่าจะจบ
ฐานพระจบ
คืนนี้นะแล้วก็จะเป็นเสาระเบียงแบบเนี้ยเสาระเบียง
ครับ ครับ
คืนนี้เสาระเบียงได้14ต้นพรุ่งนี้อีก16ต้น
พรุ่งนี้อีก10 ต้น
ก็กลายเป็นว่าเราเท footing จบภายในคืนพรุ่งนี้อีก16ต้นจบเลย
พุท ครับนอกนั้นก็รอต่อหม้อกับคาน
ทีนี้ก็จะเป็นตอหม้อเป็นคานร้อยรอบ
ครับ
รัดรอบโบสถ์ ทีนี้เราก็จะเอาคานสอ
ครับ
ดคานปุ๊บเอาปอกใส่ทีนี้ก็จะผูกคานแล้วก็ประกอบแบบ เสร็จแล้วก็เท ฮะ
ไอ้จุดนี้เป็นบันไดหรืออะไร
ไม่ใช่ มันจะเป็น คานรัด
อืม
เขาเรียกคานคอดิน
คานคอดิน
รัดรอบเลยรัดรอบทั้งโบสถ์
อืม
จะมีแต่ข้างในอย่างเดียวมีแต่ข้างนอกอย่างเดียวข้างในจะไม่มี
อืม
เสร็จแล้วบันไดอยู่ทางนู้นบันไดอยู่มีบันไดเนี่ยจะมีอยู่5บันไดหน้าแล้วก็ซ้ายขวา
ครับ ครับ
แล้วก็หลั
ครับ
งซ้ายหลังขวา เนี่ยมันจะเป็นงี้บันได
นี่แหละที่ผมสงสัย แน่นหนาดีมันมีคานคอดินรัด
มีคานคอดินรัดต้องรัดไว้ รัดรอบเลย
ช่วยเข็มอ่ะ
ใช่ช่วย
คานช่วยเข็ม
ดึงอ่ะดึง
ดึง อย่างนี้ไม่ต้องไปหวังกูแตกเลยแหละถึงลูกหลานยัน
500 ปี
500 ปี
500 ปี
ถ้าไม่แผ่นดินไม่ไหวมากจริงๆก็คงไปไม่เอาไม่อยู่ ไม่เป็นไร กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เชิญเชิญเชิญ กองทัพด้วยท้อง พรุ่งนี้วัน ก็มีวันพุธ ศรีเมือง วันพุธศรีเมืองวันอาทิตย์ ที่28บ้านโป่งคุณต่ายบ้านโป่ง วันพฤหัสบดีร้านข้าว ได้ว่าแดงปากหมา <laughs> โอ้สงสัย คงพูดเพราะน่าดูเลยลูกค้าเยอะ แม่ค้าปากหมาแต่ลูกค้าชอบกินเนี่ย กองทัพต้องเดินด้วยท้องเชิญเชิญเชิญ วันนี้ไอเฮียจากโรงพิมพ์ เป็นผู้มีจิตศรัทธามาเลี้ยงโรงทาน นี่คนนี้ลุงว่ามันกิน เยอะแล้วมั้ง
หนูเติมน้ำส้มลูก
เติมไหมเติมไหม ภาพนิ่งแล้วภาพเคลื่อนไหวหน่อย หนูน้อย ปฐมวัดไซ วันนี้มีใจมาสู้งาน นี่ ระวังมันจะหล่นใส่ นี่คือพลังมหาชน คนที่มีจิตศรัทธามาร่วมบุญนี่มาเลยลุยนี่ จากโรงเรียนวัดไซ หนีจากโรงเรียนวัดใจ เลิกเรียนวันเสาร์อาทิตย์ ไม่ติดภารกิจก็มาร่วมบุญ สร้างทุนด้วย พลังศรัทธาจากผู้ที่มา สร้างโบสถ์ นี่คือบุญ สร้างวิหารทาน การสร้างวิหารทาน ของวัดป่าพุทธาราม นี่บรรยากาศ กับภาพงานบุญ อ้าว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 ป๋อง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 มาแล้วป๋อง ทำไมเปื่อนหลุม
ตกลงไปในหลุมนะคะ
ใคร
หนู
ทำไมน้องอ่ะ ทำไมหล่นในหลุม อ๋อ ขอนขอนขอน การสร้างบุญด้วย ร่วมแรงแข็งขันมาสร้างโบสถ์ร่วมกันนี่คือวิหารทาน ย้ายบ่อย้ายบ่อ เร็วนี่โหสู้งานจริงๆนี่เวลา3 ทุ่ม นี่เวลา3 ทุ่มลุยงานยังไม่หยุดไม่หย่อน นี่คือเปิดปากโม่สองปาก ตอนนี้เปิดปากโม่สองปาก Stop ก่อน stop ก่อนทางนู้น ลุยลุยลุย บรรยากาศ ผู้ที่มีจิตศรัทธามาร่วมบุญ สร้างบุญด้วยการออกแรงกายแรงแขนขา นี่คือ การทำบุญใหญ่ร่วมกันคือวิหารทาน ทำบุญด้วยการสร้างวิหารทาน เอ้ยกองทัพบก มีเวลา หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็มาช่วยยกบุญ อ้าวไหว้โอเปอเรเตอร์ ไหว้มาจี้นี้หน่อยมาจี้นี้หน่อย คุณลุงก็อายุก็มากแล้วก็ยังมาช่วยแรงงานแรงกายทำบุญสร้างวิหารทานร่วมกัน นี่คือแรงศรัทธากับผู้ที่มาร่วมบุญสร้างวิหารทานของโบสถ์วัดป่าพุทธาราม สู้งานเลยนะเนี่ยลุงอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย66เนี่ยอายุลุยตั้งแต่เย็นเลยเห็นเย็นตั้งแต่เย็นเลย
อ้าวโม่สองลูกเตรียมน้องโม่ทั้งสองโม่เตรียมกันก่อนนะอย่าให้เหลือนะ โม่โน้นกับโม่นี้
ถ้าเหลือก็ต่อยาวจนสว่างเลย
ปริมาณให้คงที่เพราะว่าบ่อไม่ได้ประกอบเดี๋ยวจะ ลง เหลือแค่คนละหนึ่งบ่อแปลว่าเหลือสองบ่อด้วยนะ เหลือสองบ่อแล้วนะจะจบแล้ว สำหรับคืนนี้ เพราะนั้นคุมปริมาณโอนให้อยู่ ตกลงนัดหมายให้ดีก่อนว่าใครจะโม่
ไม่ไรถ้าเลยก็บวกไปเลย <laughs> บวกไป วันนี้วันอาทิตย์บรรยากาศของผู้มี จิตศรัทธา นี่คือโฉมหน้าของผู้มีจิตศรัทธาอันนี้คือสู้งานจริงๆแหมถ้ามีลูกชายจะติดต่อให้เป็นลูกสะใภ้ซะเลยเนี่ย โรงเรียนวัดใจอารีรักษ์เลิกเรียนแล้วก็มาช่วยงานสุดยอด สู้งานจริงๆคนนี้ ฮะ โหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซีช่องของวัดนี่แหละ ช่องวัดเรานี่แหละ ใครจะทำบุญทำอะไรก็ไปดู บัญชีวัดเลยโอนเงินเข้าบัญชีได้เลย ทำบุญด้วยทรัพย์รับแผ่นดวง มาฝากไว้ในฐานโบสถ์ เช็คปริมาณให้ดีเดี๋ยวเลยแล้วก็ต้องยาวไปจนสว่างแน่ <laughs> นี่ผู้สู้งาน เหตุการณ์ ผู้มีจิตศรัทธา เนี่ยนักสู้ตลอดเลยเนี่ยสู้ตลอดเลยเมื่อคืนก็สู้มากับแม่นี่ทำบุญร่วมกันกับแม่ใช่ไหมเนี่ย
ครับ
นี่เป็นผู้
แฟนด้วยครับเนี่ยครับ
นี่
มากัน
อ๋อดีดีดีทำบุญร่วมชาติสร้างศาสนาร่วมกันอันนี้ไม่มีการพัดพรากนะเราได้ทำบุญร่วมกับกันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ดีดีดี
ถามแฟนหน่อยว่าอยากอยู่หรือเปล่า
เออ <laughs> ไม่เป็นไร ทำบุญร่วมไปแหละ แฟนเขาบอกว่า กูไม่อยากทำบุญร่วมมึงเลยใช่ไหม <laughs> นี่แหละดีแล้วแหละทำบุญร่วมกันมันจะได้รักกันมันจะได้อยู่เกื้อกูลกัน ยิ่งเราเอาดวงชะตาไว้ด้วยกันนะยิ่งดีนะไม่จาก คนเราจะอยู่ด้วยกันยืดยาวนะ
พอหรือเปล่า
สัมภาษณ์อยู่
ทุกคนเวลาผสมแล้วก็ชะลอก่อนชะลอแล้วดูก่อนว่าที่เราเทลงไปเนี่ยมันได้ไหมมันพอไหม
เออ ลุย
อย่าเพิ่งผสมอย่างต่อเนื่องดูจังหวะก่อนรอแป๊บหนึ่ง ถ้าไม่พอแล้วก็ผสมได้ทีละครึ่งลูกก็ได้ไม่เป็นไร เราก็ลดสัดส่วนไป แต่ถ้ามันผสมเยอะไม่รู้จะไปที่ไหนอ่ะ
ก็ต่ออีกจนสว่าง
เดี๋ยวก็ต่อ
<laughs> ต่อให้
ทีนี้ไม่มีหลุมให้ลงกันดิโยมไม่ได้ประกอบแบบไว้
<laughs>
ยังไม่ทัน
เราให้ญาติโยมกลับบ้านก็ได้
มีพรุ่งนี้มีนะมานะยังไม่หมดนะ
พรุ่งนี้มานะพรุ่งนี้มานะใครมีจิตศรัทธาก็มานะพรุ่งนี้มาอีก
พรุ่งนี้นะ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินนะ16ชั้นแปลว่ามีบ่ออีก16บ่อให้รอโยมอยู่นะ
เออ อืม
วันนี้น่าจะเสร็จเร็วแล้วโยมก็ได้เลิกตามเวลาแน่คงไม่ยืดเยื้อไม่ยืดยาวมาก
นี่ขนาดพี่เขามีปอดข้างเดียวมาลุยงานแข็งแรงเลยแล้วก็
ลุยงานสู้
ลุยงานเนี่ย
เนี่ยได้ช่างศักดิ์เนี่ยช่วยซ่อมโน่นซ่อมนี่ตลอดเลยถ้าไม่มีช่างมานี่แย่นะถ้าช่างไม่มาหลวงพ่อแย่นะว่าของ
เห็นบอกว่ามีปอดข้างเดียวนี่ยังทำงานเก่งหมดเลย
ใช่ของเสียไอ้นั่นเสียไอ้นี่เสียก็หาช่างศักดิ์นี่แหละ
สุดยอด ศรัทธาบุญที่เรามาทำให้เราร่างกายแข็ง
บอก ต่อด้วยนะว่าใครจะถวายโม่ก็เอาลูกใหญ่ๆนะ
<laughs>
โม่พังไปแล้วจ้า
ใครมีจิตศรัทธาที่จะถวายโม่ก็เชิญอีกนะเพราะว่าพังไปอีกแล้วหนึ่ง
แต่ขอลูกใหญ่ๆ
ลูกใหญ่ๆเพราะ โบสถ์เรายังมีเทปูนอีกเยอะอีก
อีกเยอะทั้งพื้นทั้งเสาตอหม้อทั้งคานนะ
นะ อีกหน่อยต่อหม้อ
จะต้องขึ้นตามมา
คานคอเสา
ทั้งตอหม้อทั้งคานทั้งเสา
คานคอเสา
ทั้งพื้น
พื้น
มันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
ยิ่งมี ผู้บริจาคโม่เยอะผู้มีศรัทธาก็มาช่วยแรงเยอะ นี่ไม่ต้องกังวล
โม่ไปเท่าไหร่ อ้าวมีคนศรัทธาแล้ว
<laughs> ไม่หรอกน้อง
ประมาณ
น้องตอนแรกน้องเขาถามว่าลูกนิมิตมีคนจองหมดหรือยังก็เลยไม่เป็นไร
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ลูกนิมิตหมดแล้วแต่หน้าต่างยังไม่หมด
อ่า
ใครมีความสนใจจะจองหน้าต่างก็ได้นะ
ก็ เรา เออ
เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวค่อยคุยกัน
เออแล้วก็คุยกัน
เดี๋ยวค่อยคุยกันแต่ตอนนี้ถ้าใครจะทำบุญโม่ก็ยินดีต้อนรับเอาลูกใหญ่ๆผสมทีเดียวสองโม่สองลูกเลยปูนสองลูกนะ
ได้ พอน้องเขาถามผมว่าเขามีจิตศรัทธาตอนแรกเขาอยากบอกว่า ลูกนิมิตแล้วก็รอถามหลวงพ่อก่อนเพราะลูกนิมิตน่าจะจอง เรามีศรัทธาเท่าไหร่ก็ทำบุญเท่านั้นไม่มีปัญหา
ใช่ไปดูเองเลยเนี่ยลูกนิยมเขาซื้อมาถวายใหม่ๆเลยเนี่ยดูยี่ห้อนี้ก็ได้ ดูยี่ห้อนี้มันมีบริษัทเลยนะส่งตรงมาจากบริษัทเลย แม่มามจำได้ไหม ฮะ 17,000ประมาณ โอเค
โอเค ถ้า17,000เนี่ยน้องเขาพอมีกำลังถ้า17,000
พอไหม
17,000ได้มีกำลัง
พอไหมพอไหม ฮะ เอาเลยเอาเลยลุยเลย
คนที่มันมาส่งอ่ะ
จะได้ดูไงว่าอันนี้พอไหม
แล้วก็เช็คดูราคาดี
ไม่พอก็ผสมนิดหน่อยก็ได้ไป
เรื่องงานคุยกับหลวงพ่อดูว่ามีจิตศรัทธา
เมื่อวานนี้มีโยมมา
เมื่อเดียว
เทปูน บอกว่าได้โชคได้ลาภไป ที่ผ่านมาจะถวายปูนอีก100
อืม
ลูก
ครับ
นะอนุโมทนากับเขาแล้วเมื่อคืนนี้ตอนที่เขามาเทปูน
โมทนา แล้วมีพี่คนหนึ่งก็บริจาค100,000มั่งเห็นเมื่อวานมา
ใช่ใช่ชื่อสุวิทย์ธรรมรัตน์
ทำบุญแสน <laughs> ครับ
คุณสุวิทย์
ครับ
เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารด้วยถวายปัจจัยสร้างโบสถ์ด้วย
เจ้าภาพ ก็เลยบอกให้เขาเอาดวงตามาฝากไว้ในโบสถ์
ทิ้งเลยบอกแม่
เนี่ย ทำงานเก่งๆเนี่ย
เนี่ยพลังบุญพลังศรัทธาโยม
พลังบุญเนี่ยสุดยอดสุดยอด
พลังแห่งบุญพลังแห่งศรัทธา มีศรัทธาถ้าไม่มีศรัทธาทำไม่ได้ ทั้งกำลังกายกำลังทรัพย์ ต้องเริ่มต้นจากศรัทธา ทางโน้นช่วยดูทีว่าปริมาณเป็นไงบ้าง
บาทนึงไง วันนี้ออกดี39
เนี่ยบรรดานางฟ้ามาร่วมสร้างบุญน่ะเนี่ยนางฟ้าเทวดา ผู้ชายก็เป็นเทวดาผู้หญิงก็เป็นนางฟ้า
โมลูกโน้นลูกโน้นล้างได้เลย ล้างโม่ได้เลย
หมดแล้วอ่ะนะคะหมดแล้ว
พอไหมครับพ่อ หมดแล้วนะครับ
พอไหม ก็ผสมครึ่งลูกอยู่ ประมาณครึ่งลูกประมาณกี่ป๋องอะ
ตรงนี้หมดแล้ว
กะว่าประมาณกี่ป๋อง
ทางนู้นล้างโม่แล้วเหรอ เอาทางนี้ครึ่งโลกถ้างั้นพอยัง
ฮะ32อีกลูกหนึ่งเลย
หนึ่งลูก
อันนี้มันต้อง
พี่ตายพี่ตายพี่ตาย
มันต้องโม่
ได้หมดได้หมด ได้หมด
อ้าวเดี๋ยว
ได้หมด
ทางนู้นเขาเสนอมา
ใกล้ไง
ทางโน้นเสนอมาจัดไป
ทางนู้นเขาเสนอมา ทางนี้เราล้างโม่
มันใกล้บ่ออยู่ตรงนู้นน่ะไม่ต้องเรียกมาก
ทางนี้มีจิตตา
โยมตอนนี้ขอแรงผู้ชายหน่อยได้ไหมเอาสุภาพบุรุษที่กล้ามใหญ่ๆมาตรงนี้เลยถ้าเป็นสุภาพบุรุษเพราะตรงนั้นมันแค่ปากบ่อเองช่วยยกแบบออกหน่อยแล้ว
อ้าว สุภาพบุรุษยกแบบบอก
มาเลยมาเลย
ตรงกล้ามใหญ่ๆ
กล้ามใหญ่ๆมา
ไม่ได้ด้วย
ช่วยยกแบบเด็ก
ชทันเตอมนุเสหิปาวะเกพยาเคนาเควิเสภูเตอาการมรเนนวาสัพพัสสมามรณะมุตโตทเวตวากาลมาริตังตาเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุตสีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเรตาเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาริกิตังจินติตังภูชังธารณังวาจนังกรุงปเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติ สัพพสันตาภวาจิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอา ยุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ขอให้มีสตังค์ซื้อเยอะๆ
นี้ได้ทั้งคาถาเศรษฐีเงินล้าน ทั้งได้อายุยืนยาวนาน หลวงพ่อให้หมดเลยวันนี้
วันนี้รู้หมดเลยคาถาต่ออายุด้วย
อายุยืนยาวนาน
มาใครที่ไม่เคยมา
ใครยังไม่เคยมาพรุ่งนี้มาใหม่
อะไรนะปิดลงเลย ปิดลง โอ้ไวขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาไปฝากลูกหลาน นะ จากวันที่ได้เรียนรักษา ทำแล้วผมเคยไปภาพ วาง ขอบคุณขอบใจมากนะ ขอบคุณมาก มาจากไหนไหนกันนะ บ้านโป่งมาไกลนะ
มาจากไหนนะเนี่ย
มาตัวเล็ก
โป่งค่ะ
บ้านโป่ง
การค่ะ
ได้มาทำบุญร่วมชาติสร้างศาสนาร่วมกันครับเจริญเจริญโพ ร่ำรวยร่ำรวย มาใครยังไม่ได้ เลย
ไม่ได้มา
ดูตังอากลับแล้วเนอะ
กลับกันละไป หลับฝันดี
กลับแล้วนะจะได้กลับ ได้มากี่วัน